เราเล่นเธอ ไม่ยีหรอก เธอ
ขอบคุณนะคะของนี้นะคะทุกคน พวกกันนี้
ครับ
ทุกคนกันนี้ค่ะ ขอด้วยบัตรที่หันด้วยนะคะ ตรงนี้ และ คนนะคะค่ะ
นี่ มีซับไทยให้กูไหม
กูอวยพรเขาดิ
เขามันบอก โอ้ยพอนั้นหายฟังไม่รู้เรื่อง เธอ
ไม่ต้องเธออะ
ช่วยวานปลุกแม่คนนั้นให้กูทีสิ นั่งหลับไหนแล้วมองหน้ามึงนั่งเงี้ย กามค้างไปแล้วมึง แม่ดูลิเกก่อน ร้องเพลงกับพี่สักเพลงได้ไหม
ได้
ได้นะ
ร้องมาเลย เร็วๆ
เดี๋ยวก่อนดิมันบาดกู จันทราลอยแจ่มฟ้าเด่น คืนเพ็ญ มองเห็นเย็นตา กลางจันทร์คนเก่าเล่าว่า อย่าให้ตาทำหน้าสองคน
เธอนะเขาเธอ จะนี้เธอนะ กันเจ้าค่ะ ให้เมตตา
ฮะ คุณ โล ชวนน้องชมจันทร์เจ้าข้า จันจ้าขอข้าวขอแกง
เธอน้องขอแกง
อะไรอ่ะ
ขอแกงนะ
โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้
เธอน้องขอแกง น้อง มีจัน เจ้า
โอ๊ย หายจะทำร้ายพ่อซะแล้ว บ้าปะเนี่ยร้องเลยไม่รู้เรื่องเลย เธอ
ทำไม
หันหน้ามาคุยกันเร็ว
เว้ยรำคาญเว้ย
ไม่รำคาญหรอก
รำคาญมึงพี่
เธอ
เป็นผู้หญิงทอมหรือเปล่า
ผู้ชาย
พี่ใส่กางเกง
ทำไม
มันไม่มีอะไรเลย นั่นน่ะ
ไม่ทอมนะผู้ชายแท้
มันไม่เห็นมีอะไรตรงออกมาเลย
กูไม่ได้เป็นเนื้องอกนี่ เธอ
อะไร
หันหน้ามาคุยกันเร็ว
ไม่
นะ
โอ๊ย โอ้โหเหม็นมากเลย มือมึงอะ
ทำไมล่ะ
ไม่
ไม่โอ๊ย
หนูไม่ชอบมันเลยอะ
คันนะ เอ๊ะคันนะ
พี่คันอีกคนนึงใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อะไรอ่ะ พี่เอามือไปจกอะไรมาเนี่ย
จงเออคัน
ไม่ใช่จกแต่ว่ามันเป็นกลิ่นเค็ม
เอ๊ะคันนะ คันนะ คันนะ
เออ เฮ้ย ไอ้สกปรก
ข้าวหลามตี อุ้ยข้าวหลามดีด
มึงนี่มันที่สุดจริงๆเลย
อะไรอ่ะ หันหน้ามาคุยกัน
หนูไม่ชอบมันเลยมันคันแล้วมันไม่ใช่เนื้อคู่ของหนูจะหันไปแกล้งมันเลยไอ้นี่มันทุเรศ
หันมาคุยกัน
มึงนี่มัน มึงรู้ได้ไงว่ากูชอบกินเค็มเนี่ย
ไม่ได้เอาอะไรเค็มไปป้ายตั้งหน่อย
ไม่ โอ๊ยพี่เอ้ย ไม่ไหวอะ เดี๋ยวหันไปพี่เข้าไปแล้วพี่ล้างมือด้วยนะ
ไม่มีอะไร
หนูจะนับ1 ถึง 3แล้วหันหน้าไปให้พี่เชยชมนะ
ได้เลย หนูหันมาเลย เดี๋ยวพอสามปุ๊บเนี่ยพี่จูบปากเลย ข้างหน้า
1 2ไอ้นี่มันทะลึ่งอ่ะมันทุเรศอ่ะหนูไม่ชอบมัน
ไปไป ไปเลยไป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 
มือมันไปจกอะไรมาให้ดูดมอยู่เมื่อกี้อ่ะ มันทะลึ่งนะ ไอ้หมา